ไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์เช่น Messenger นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้เลย โดยอีกฝ่ายไม่รู้นะครับว่าเราอ่านแล้วนะครับ เห็นไหมครับสถานะการแจ้งเตือนยังคงอยู่เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีนี้กันครับ ใช่แล้วครับและนี่คือแอปพลิเคชันที่นายตึ๋งหนืดจะเอามาช่วยเพื่อนๆกันนะครับสำหรับการเข้าไปอ่านข้อความแชทจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ส่งเข้ามาหาเราแบบไม่ให้ขึ้นสถานะว่าอ่านแล้วนะครับไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ว่าเราเข้าไปอ่านข้อความแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าแอปพลิเคชัน No Blue Tick ตัวนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกดาวน์โหลดจากลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับหลังจากดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ เปิดแอปเข้าไปเลย ในกรณีที่เปิดเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าแนะนำนะครับ ให้เราเลื่อนไปก่อนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอหน้านี้ครับ เลือกแอปแชทที่คุณชื่นชอบนั่นเองนะครับ ตรงนี้นายตึ๋งหนืดแนะนำให้เพื่อนๆติ๊กเลือกทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับพอเราติ๊กเลือกจนครบแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนไปหน้าถัดไปครับ ต่อมานะครับในหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการขออนุญาตระบบนั่นเองนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเปิดใช้งานตอนนี้นะครับ จากนั้นพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดเปิดอนุญาตในแอปพลิเคชัน No Blue Tick นะครับ กดเลือกเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดเปิดที่ฟังก์ชันอนุญาตให้เข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ พอกดแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดที่ปุ่มอนุญาตครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ พอกดย้อนกลับมาที่ตัวแอปแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเสร็จนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งส่งข้อความเข้ามาในมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อความส่งมาจาก Messenger แล้วนั่นเองนะครับ และถ้าเราอยากเข้าไปอ่านข้อความแชทนี้ โดยไม่ให้มันขึ้นสถานะว่าอ่านแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป No Blue Tick นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามีสถานะข้อความจากแอปพลิเคชัน Messenger นะครับ เราสามารถกดเข้าไปอ่านได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อความทั้งหมดที่เพื่อนเราส่งมานั่นเองนะครับ ซึ่งในการเข้ามาอ่านในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสถานะข้อความแชทเนี่ยมันก็จะอยู่แบบเดิมครับ โดยอีกฝ่ายไม่รู้เลยนะครับว่าเราเข้ามาอ่านแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือข้อความแชทในแอปพลิเคชัน LINE นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่ามีข้อความไลน์เข้ามาแล้วนะครับ และจะเห็นว่าในแอปพลิเคชัน No Blue Tick ของเราเนี่ยมันมีสถานะข้อความจากแอปพลิเคชัน LINE ส่งมานะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้เลย พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นข้อความทั้งหมดที่เพื่อนคนนี้ส่งมานั่นเองนะครับ ก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ ดูว่าสถานะข้อความเนี่ยมันยังขึ้นเป็นค้างอ่านอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าสถานะข้อความเนี่ยยังไม่ถูกเปิดเข้าอ่านนั่นเองนะครับ เจ้าเพื่อนคนนั้นของผมก็จะไม่รู้เลยนะครับ ว่าผมได้อ่านข้อความนี้ไปแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่นายตึ๋งหนืดเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ และถ้าใครกดติดตามแล้วฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ